เอาละครับ สวัสดีเหล่า hunter ทุกท่านนะครับ ตอนนี้พวกคุณกำลังอยู่กับช่อง DemuttiO กันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการเล่นหนึ่งในอาวุธที่มี mechanic ในการเล่นที่ซับซ้อนมากที่สุดในเกมมอนฮันอย่าง Charge Blade กันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงไปนะครับ ในคลิปนี้ผมจะอธิบายการเล่นรวมไปถึงเทคนิคต่างๆของ Charge Blade ให้เข้าใจได้ง่ายที่สุด เพื่อรับประกันว่า hunter ทุกคนจะสามารถสนุกกับอาวุธชิ้นนี้ได้อย่างเต็มที่ ฉะนั้นไปรับชมกันได้เลยครับ โดยถึงแม้จะเป็นอาวุธที่มีกลไกการเล่นที่เยอะและยากที่จะเข้าใจ แต่นั่นก็ทำให้ Charge Blade เป็นอาวุธที่ทรงพลัง สมดุล และสามารถปรับเปลี่ยนสไตล์การเล่นได้หลากหลายสถานการณ์นะครับ โดยการที่ Charge Blade นั้นเป็นอาวุธที่ประกอบระหว่างดาบโล่และขวานยักษ์ทำให้ Charge Blade สามารถเปลี่ยนโหมดไปมาระหว่างดาบโล่ที่มีจุดเด่นในเรื่องความคล่องตัว combo ที่หลากหลาย และความสามารถในการป้องกันการโจมตีต่างๆของ monster กับโหมดขวานที่สามารถทำ damage ได้อย่างมหาศาล และมีระยะการโจมตีที่ค่อนข้างไกลครับ ยิ่งไปกว่านั้น ด้วยฟังก์ชันสำคัญที่ทำให้ Charge Blade นั้นทรงพลังมากๆก็คือ ความสามารถในการชาร์จอาวุธต่างๆของตัวเอง ให้มี combo และความสามารถที่มากขึ้น โดยทุกการโจมตีของโหมดดาบโล่นั้น จะทำการสะสมพลังงานหรือ Energy และนำมาเปลี่ยนเป็นน้ำยาที่เรียกว่า Phial ของ Charge Blade นะครับ เพื่อที่จะทำให้ Hunter สามารถนำน้ำยาเหล่านี้ ไปใช้ในการชาร์จอาวุธ หรือใช้ในการโจมตีต่างๆในโหมดขวานนั่นเองครับ โดยมาเริ่ม combo ในโหมดดาบโล่กันก่อนนะครับ หาก Hunter ทำการกด X เพื่อชักอาวุธ จะทำให้ Hunter นั้นเข้าสู่โหมดดาบโล่โดยอัตโนมัติ ซึ่งถ้าหากทำการกด X หลังจากนั้นอีกที จะทำให้ Hunter เข้าท่าฟันที่เป็น combo พื้นฐาน ซึ่งท่านี้จะสามารถกดติดต่อกันได้ สาม ครั้ง และถ้าหาก Hunter ทำการกด X กับ A ในฮิตแรก ก็จะทำให้ตัวละครของเรานั้นพุ่งตัวไปฟันข้างหน้าได้อีกด้วยนั่นเองครับ ซึ่งท่านี้ก็ถือเป็น combo พื้นฐานที่ได้ใช้กันอยู่บ่อยๆ และหาก Hunter ทำการกด A ค้างไว้ จะทำให้ Hunter สามารถชาร์จฟันได้นะครับ ซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปว่า ยิ่ง Hunter ทำ damage ในโหมดดาบโล่ได้มากเท่าไหร่ ก็จะทำให้ Hunter สามารถเก็บ Energy ได้มากเท่านั้น ฉะนั้นท่านี้จึงเป็นท่าที่มีประโยชน์มากๆ ในการเก็บพลังงานของ Charge Blade นะครับ ซึ่งถ้า Hunter อยากจะ loop ท่านี้ หลังจากที่ชาร์จฟันเสร็จแล้ว ให้กด X กับ A พร้อมกัน ก็จะทำให้ Hunter เอาโล่กระแทก และสามารถเข้าท่าชาร์จฟันได้ใหม่ ซึ่งจะทำให้ Hunter สามารถเก็บ Energy และน้ำยาของ Phial ได้อย่างมหาศาลครับ ทีนี้ก่อนจะไปกันต่อ เราจะมาดูถึงระดับการชาร์จ Energy รวมไปถึงท่าชาร์จอาวุธกันดีกว่านะครับ โดยหลังจากที่ทำ damage ด้วยดาบโล่ ให้เราสังเกตที่รูปไอคอนขวดด้านข้างนะครับ ซึ่งสีต่างๆของขวดก็จะบ่งบอกถึงระดับการชาร์จดังนี้ครับ โดยการเล่น Charge Blade การคุมระดับ Energy ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าหาก Hunter โจมตีมากเกินไป จนเข้าสถานะ Overcharge ก็จะทำให้การโจมตีครั้งต่อๆไปของ Hunter นั้นกระเด้งออก ซึ่งวิธีการคุม Energy ของ Charge Blade ก็คือ การชาร์จขวดนั่นเองครับ โดยหลังจากที่เรารู้ตัวว่าระดับ Energy ของอาวุธเราเริ่มที่จะมีมากขึ้น ให้เราทำการกด แซด อาร์ บวก A เพื่อทำการชาร์จขวด โดยการชาร์จขวดนั้นจะทำให้ Charge Blade นั้นสามารถนำ Energy ในอาวุธมาเปลี่ยนสภาพเป็นน้ำยา Phial ให้พร้อมใช้งานและทำให้ระดับ Energy ของดาบโล่นั้นกลับมาเป็นปกตินั่นเองครับ ซึ่งหลังจากที่ Hunter ทำการชาร์จขวดแล้ว Hunter มีทางเลือกอยู่ สอง ทางในการใช้น้ำยา Phial นะครับ โดยวิธีที่ หนึ่ง หากทำการกด A หลังจากเข้าท่าชาร์จขวด จะทำให้ Hunter เข้าสู่ท่า Element Discharge ซึ่งจะเป็นการเข้าโหมดขวานโดยอัตโนมัติ และทำการควงขวานพร้อมปล่อยน้ำยา Phial ออกมาทำ damage โดยหากกดปุ่ม A ครบ สาม ครั้ง จะทำให้ Hunter สามารถจบ combo ด้วยท่า Amp Element Discharge ได้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในท่าจบของขวานที่ดีครับ สอง คือวิธีการชาร์จเข้าโล่นะครับ โดยหลังจากทำการชาร์จขวดแล้ว Hunter สามารถกดปุ่มตามนี้ เพื่อนำน้ำยา Phial ทั้งหมดชาร์จเข้าโล่นั่นเอง โดยหลังจากที่ชาร์จเข้าโล่แล้ว ท่า Amp Element Discharge ของ Charge Blade ก็จะถูกอัปเกรดขึ้น รวมไปถึงความสามารถในการป้องกันของโล่ก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปในโหมดขวาน ผมขอพูดถึง สอง ท่าของดาบโล่ที่มีประโยชน์และทำให้การเล่นของ Charge Blade นั้นพริ้วขึ้นมาก กับท่า Fade Slash และท่า Shield Thrust นะครับ ซึ่งทั้งสองท่านี้จะเป็นท่าที่สามารถทำให้ Charge Blade นั้นสามารถเปลี่ยน combo ได้ตลอดเวลาครับ มากับท่าแรกอย่าง Fade Slash โดยหลังจากที่ Hunter ทำการโจมตีด้วยท่าใดๆในโหมดดาบโล่ Hunter สามารถกดทิศทางพร้อมกับปุ่ม A จะทำให้ตัวละครของเรานั้นสามารถสไลด์ไปทิศทางนั้นๆ และทำการโจมตีไปในตัวนะครับ ซึ่งนอกจากจะทำให้ Charge Blade นั้นเล่นได้พริ้วขึ้น ท่านี้ก็จะมีผลกับ combo ที่จะบอกใน part ต่อๆไปด้วยครับ ต่อมากับท่าที่ สอง อย่างท่า Shield Thrust นะครับ เฉกเช่นเดียวกับท่า Fade Slash หลังจากที่โจมตีในโหมดดาบโล่ Hunter จะสามารถกดปุ่ม X บวก A เพื่อเข้าท่า Shield Thrust ได้ ซึ่งท่านี้จะสามารถต่อ combo ไปท่าใหญ่ของ Charge Blade หรือเข้า combo ชาร์จโล่ก็ได้นะครับ ทำให้หากใช้ทั้งสองท่านี้คู่กันได้คล่องแคล่วเมื่อไหร่ นอกจากจะพริ้วมากขึ้น Hunter ก็สามารถโจมตีหรือสวน monster ด้วย combo หนักๆได้ด้วยนั่นเองครับ เอาละ ทีนี้เราจะมาพูดในส่วนของโหมดขวานกันบ้างนะครับ โดยในโหมดขวานนั้นจะค่อนข้างตรงตัวและมีท่าที่ค่อนข้างเข้าใจได้ง่ายกว่าดาบโล่ โดยหาก Hunter กด แซด อาร์ ในระหว่างที่เก็บอาวุธอยู่ จะทำให้ Hunter นั้นชักอาวุธออกมาในโหมดขวานทันที หรือกด แซด อาร์ บวก X จากโหมดดาบโล่ก็ได้เช่นกันครับ โดยหากอธิบายง่ายๆ หลังจากที่เข้าโหมดขวานแล้ว Hunter จะสามารถโจมตีได้ สาม รูปแบบดังนี้ครับ โดยแบบที่ หนึ่ง หากกด X จะเป็นการโจมตีด้วยขวานปกติ ซึ่งสามารถ loop ได้นะครับ แบบที่ สอง ถ้ากด A Hunter จะทำการควงขวานพร้อมกับปล่อยน้ำยาด้วยท่า Element Discharge เหมือนกับตอนที่ชาร์จขวดนั่นเองครับ และแบบที่ สาม หากกด X บวก A จะเป็นการปล่อย Amp Element Discharge ในทันที ซึ่งถ้าหากชาร์จโล่มาแล้ว จะทำให้ท่านี้ถูกอัปเกรดเป็น Super Amp Element Discharge นะครับ โดยขอย่อว่า SAED นะ โดยท่านี้นี่ถือได้ว่าเป็นท่าไม้ตายของ Charge Blade ได้เลยนะครับ ด้วยการทุ่มน้ำยาทั้งหมดออกไปในการโจมตีในครั้งเดียว แต่ถ้าหากจังหวะไม่ดีที่จะปล่อย SAED แล้วแล้วก็ Hunter ก็สามารถที่จะกดถอยหลังพร้อมกับกดปุ่ม X ในจังหวะที่กำลังจะปล่อยท่านะครับ เพื่อที่จะทำให้ Hunter เปลี่ยนจากท่า SAED มาเป็นท่า AED ซึ่งเป็นการโจมตีโดยใช้น้ำยา Phial เพียงขวดเดียวครับ ซึ่งตรงจุดนี้ท่าของ Fade Slash ก็จะมีผลอย่างมากกับการปรับตำแหน่งในการปล่อย SAED ของ Charge Blade ให้มีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ โดยอย่างที่เห็นว่าคลื่นของ SAED นั้นจะออกไปในทางยาว หากยืนใกล้ไปก็อาจจะทำให้ damage ของ SAED นั้นทะลุ monster และทำ damage ได้ไม่เต็มที่ แต่โดยท่า Fade Slash ที่สามารถปรับระยะได้ตลอดเวลาทำให้เราสามารถใช้ท่านี้ในการปรับระยะของเราให้พอดีก่อนปล่อย SAED นั่นเองครับ และถ้าหากกด ZR ในโหมดขวาน ก็จะทำให้ Hunter สามารถที่จะกลับไปในโหมดดาบโล่ได้นั่นเองครับ ก็ขอสรุปสไตล์การเล่นของ Charge Blade ก่อนที่จะไปกันต่อนะครับ ก็คือเริ่มมาให้เน้นการโฟกัสที่จะเก็บ Energy และน้ำยาด้วยโหมดดาบโล่ก่อน หลังจากนั้นก็ทำการชาร์จอาวุธและใช้น้ำยาในการโจมตีตามสถานการณ์เลยนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว main Charge Blade ส่วนมากมักจะชาร์จโล่ไปด้วย เพื่อทำให้สามารถป้องกันและเคาน์เตอร์ท่าต่างๆของ monster ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ทีนี้ก่อนที่จะไปในเรื่องของ Silkbind และท่าใหม่ๆของภาค Rise ผมจะขออธิบายถึง mechanic ที่สำคัญของ Charge Blade ที่จะทำให้การเล่นอาวุธชิ้นนี้นั้นแตกต่างจากอาวุธชิ้นอื่นอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ นั่นก็คือ mechanic Guard Point นั่นเอง โดยถ้าให้อธิบายง่ายๆ Guard Point คือการป้องกันโดยไม่ต้องตั้งการ์ดนะครับ โดยท่าโจมตีต่างๆในโหมดดาบโล่ จะมีท่าที่โล่นั้นมาบังตรงหน้าของ Hunter พอดี ซึ่งถ้าโดนโจมตีในจังหวะนั้น จะทำให้ Hunter สามารถรับการโจมตีได้โดยไม่ต้องกดการ์ดเลยครับ ซึ่งถ้าหากป้องกันการโจมตีได้ Hunter ก็สามารถที่จะสวนด้วยท่าใหญ่ๆ อย่าง SAED หรือ AED ได้นะครับ โดยจริงๆ แล้ว Charge Blade นั้นมีหลายท่ามากๆที่สามารถ guard point ได้ แต่ในภาค Rise ผมขอแนะนำท่าง่ายๆที่ Hunter สามารถนำไปฝึกกันได้ไม่ยากครับ ซึ่งท่านั้นก็คือท่า Morph นั่นเองครับ ท่า Morph หรือท่าเปลี่ยนโหมดไปมาของ Charge Blade เป็นหนึ่งท่าที่มีแอนิเมชันที่โล่อยู่ตรงหน้า Hunter นานที่สุดทำให้ง่ายต่อการ guard point โดยเฉพาะจังหวะที่เปลี่ยนจากดาบโล่ไปเป็นขวาน ฉะนั้นหาก Hunter ทำการล่าอยู่ แล้วเห็นจังหวะไม่ดี ก็สามารถใช้ท่านี้ในการป้องกันและสร้างจังหวะใหม่ๆให้กับตัวเองได้นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้ว ถ้าให้พูดง่ายๆ combo ไหนก็ตามในโหมดดาบโล่ของ Charge Blade ที่มีท่า Spinning Slash หากกะจังหวะให้ดี ก็สามารถที่จะ guard point ได้เช่นกันนะครับ แต่ท่าเหล่านั้นค่อนข้างที่จะมีแอนิเมชันของ guard point ที่ค่อนข้างสั้นกว่าท่า Morph ทำให้ใช้ได้ยากกว่านั่นเองครับ ก็จะจบไปแล้วนะครับกับเทคนิคพื้นฐานของ Charge Blade ทีนี้เราจะมาพูดถึงท่าใหม่ๆในภาค Rise กันบ้างนะครับ โดยผมขอประเดิมที่ท่าแรกก็คือท่า Morphing Advance นะครับ ท่า Morphing Advance นั้นเป็นท่า Silk Bind ที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้ของ Charge Blade ซึ่งต้องบอกเลยว่าท่านี้เป็นท่าที่ดีมากๆนะครับ เพราะมันสามารถปรับเปลี่ยน combo ของ Charge Blade ได้อย่างหลากหลาย และยังเป็นท่าที่เข้าออกกับ monster ได้อย่างดีด้วยนั่นเอง มีหนำซ้ำท่านี้ตอนจบ combo ยังสามารถใช้ได้ทุกทิศทางด้วยนะครับ โดยหากทำการใช้ท่านี้ Hunter จะทำการดึงตัวเองไปในทิศทางที่เลือก และเข้าโหมดขวานโดยอัตโนมัติ ซึ่ง Hunter มีทางเลือกที่จะโจมตีได้ สาม แบบดังนี้นะครับ แบบที่ หนึ่ง กด A จะทำให้ Hunter ควงขวานพร้อมปล่อยน้ำยาออกมาด้วยท่า Element Discharge และสามารถที่จะต่อไปยัง combo SAED หรือ combo อื่นๆในโหมดขวานได้นะครับ แบบที่ สอง กด X จะทำให้ Hunter ทำการใช้ท่า Spinning Slash ซึ่งสามารถที่จะ guard point ได้ หรือจะต่อ combo ในโหมดดาบโล่ก็ได้เช่นกันครับ และแบบที่ สาม กด X บวก A จะทำให้ Hunter สามารถใช้ท่า เอ อี ดี หรือ SAED ได้เลยในทันที กรณีที่อยากจะใช้น้ำยาทำ damage ทั้งหมดครับ ท่าที่ สอง Counter Peak Performance มาถึงสุดยอดท่า Counter ของ Charge Blade ที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมีให้เห็นในมอนฮันนะครับ โดยท่านี้จะเป็นท่า Silk Bind ที่จะทำให้ Hunter ตั้งโล่และรับการโจมตีของ monster ได้หนึ่งครั้ง ซึ่งหากโดนโจมตีก็จะเป็นการเติมน้ำยาทั้งหมดของ Charge Blade ให้เต็ม และพร้อมใช้งานได้ทันทีครับ ซึ่งหลังจากที่รับการโจมตี Hunter ก็จะมีทางเลือกในการสวนการโจมตีเหมือนกับการใช้ Guard Point นั่นเองครับ แตกต่างกันตรงที่ว่าหากใช้ท่านี้ Hunter จะมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นในการกด X ซึ่งจะเป็นการชาร์จดาบหรือชาร์จขวาน ที่จะเป็น Switch Skill ที่สามารถเปลี่ยนได้ในภาคนี้ครับ โดยท่านี้เป็นท่าที่ขี้โกงมากนะครับ ด้วยการใช้ Wirebug เพียงตัวเดียว cooldown ก็สั้น มีหนำซ้ำ ยังมีแอนิเมชันในการออกท่าที่สั้นและสามารถเข้าจากท่าไหนก็ได้ของ Charge Blade ทำให้เป็นท่าที่ต้องบอกเลยว่า เติมเต็มทั้งเกมรุกและเกมรับของ Charge Blade ได้เป็นอย่างดีครับ ท่าที่ สาม Axe Hopper หนึ่งในท่า Aerial ที่รุนแรงของ Charge Blade ในภาค Rise โดยหากทำการกดท่าจะทำให้ Hunter นั้นฟาดขวานและลอยขึ้นไปบนอากาศ และสามารถโจมตีได้ สี่ รูปแบบดังนี้ครับ แบบที่ หนึ่ง กด A จะเป็นการโจมตีด้วย เอ อี ดี ธรรมดานะครับ แบบที่ สอง กด X บวก A จะเป็นการโจมตีด้วย SAED แบบที่ สาม กด X จะเป็นการฟันด้วยขวานธรรมดา และแบบที่ สี่ กด แซด อาร์ จะเป็นการโจมตีด้วยดาบโล่กลางอากาศนั่นเองครับ ซึ่งท่านี้เป็นท่าที่ดีมากๆในการต่อสู้กับ monster ที่บินได้ หรือ monster ที่ค่อนข้างดุนะครับ เพราะนอกจากจะได้ damage ในการขี่แล้ว ยังสามารถเข้าท่าใหญ่ๆอย่าง เอ อี ดี หรือ SAED ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ ทีนี้เราจะมาถึงท่าอื่นๆที่สามารถเปลี่ยนได้ของ Charge Blade ในภาค Rise กันแล้วนะครับ โดยท่าหลักๆที่สามารถเปลี่ยนได้ในภาคนี้ของ Charge Blade จะเป็นท่าชาร์จอาวุธต่างๆ กับท่าเปลี่ยนโหมดนั่นเองครับ โดยเราสามารถแบ่งสายของ Charge Blade ออกเป็น สอง สายอย่างนี้นะครับ สายที่ หนึ่ง คือสายปั่น กับสายที่ สอง คือสายน้ำยานั่นเองครับ เอาละมาเริ่มที่สายปั่นกันก่อน หรือท่าในภาค Rise ก็คือท่า Condensed Spinning Slash นะครับ โดยท่านี้ Hunter จะสามารถกด แซด อาร์ บวก A แล้วกด X ค้างเอาไว้ จะทำให้ Hunter สามารถชาร์จขวานและเข้าท่านี้ได้นั่นเองครับ โดยในโหมดนี้จะมีความพิเศษอยู่ที่การโจมตีที่มีหลายฮิตมากๆ หาก Hunter ทำการกด X หรือ A ค้างเอาไว้ จะทำให้การโจมตีในโหมดขวานนั้นทำ damage อย่างต่อเนื่อง และสามารถที่จะเพิ่มขวดให้เราได้โดยอัตโนมัติ ซึ่งก็ถือว่าเป็นท่าที่ทำ damage ได้ดีมากๆ แต่ถ้าออกจากโหมดขวานเมื่อไหร่ Hunter ก็จะต้องทำการชาร์จขวานใหม่นะครับ โดยสายนี้สามารถ combo กับท่า Mopping Advance ได้ด้วย ทำให้กลบจุดอ่อนของโหมดขวานที่มีความชักช้าได้อย่างหมดจดเลยนะครับ ซึ่งสายนี้ก็ค่อนข้างที่จะเน้นความต่อเนื่อง ทำให้จะเล่นคู่กับท่าม็อบแบบปกติ เพื่อความว่องไวนั่นเองครับ ต่อมากับสายน้ำยากันบ้างนะครับ โดยสายน้ำยานั้นจะเน้นการเล่นโดยใช้ Guard Point และโจมตีสวนด้วยท่า เอส เอ อี ดี ออกไปนะครับ ซึ่งท่าชาร์จอาวุธที่คู่กับสายนี้ก็จะเป็นท่าชาร์จดาบ ที่เมื่อชาร์จแล้วนอกจากจะเพิ่มพลังโจมตีให้กับ Hunter ยังทำให้การโจมตีในโหมดดาบโล่นั้นไม่กระเด้งอีกด้วย ทำให้การเก็บน้ำยาของสายนี้จะทำได้ค่อนข้างง่ายและค่อนข้างไวนะครับ และด้วยท่าเปลี่ยนโหมดที่มีระยะเวลานานกว่าท่าปกติอย่างท่า Counter Mob Slash ทำให้ง่ายต่อการ Guard Point นะครับ และเมื่อ Guard Point ติดก็จะทำให้ เอ อี ดี หรือ เอส เอ อี ดี ของเราครั้งต่อไปนั้นแรงขึ้นด้วย โดยสายนี้จะเหมาะกับ monster ที่มี part แข็งตามตัวที่ค่อนข้างเยอะมากๆ หรือ monster ที่มีขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่ใช้น้ำยาสาย Impact แล้วล่ะก็ การทำ damage ด้วยน้ำยาที่บริเวณหัวของ monster ก็จะสามารถทำให้พวกมันติด stun ได้ด้วยนะครับ โดยสำหรับใครที่ไม่รู้เรื่องชนิดของน้ำยา Charge Blade นะครับ Charge Blade นั้นจะมีน้ำยาอยู่ สอง ชนิดด้วยกันก็คือ สาย Impact กับสาย Elemental โดยเราสามารถสังเกตได้จากหน้าต่างข้อมูลของ Charge Blade นะครับ ซึ่งความต่างมันอยู่ตรงนี้ น้ำยา Impact นั้นเป็น damage ประเภทระเบิด ซึ่ง skill ที่จะส่งผลต่อน้ำยาสายนี้ก็คือ skill จำพวก Artillery นะครับ กับ skill ที่ส่งผลกับ damage ทางกายภาพของอาวุธเท่านั้น และอย่างที่บอกไป มันสามารถ เค โอ Monster ได้ครับ ต่อมากับน้ำยาสาย Element น้ำยาสาย Element นั้นจะโจมตีออกมาเป็นธาตุของ Charge Blade นั้นๆ ซึ่ง skill ที่จะส่งผลได้ก็จะมีแค่ skill เพิ่ม Attack ของธาตุนั้นๆเท่านั้น โดย damage ของน้ำยาสายนี้จะไม่รับผลกับ skill Critical Element นะครับ เพราะ skill Critical Element นั้นจะส่งผลเมื่ออาวุธเราฟันติด cri เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับ damage จากน้ำยาครับ และความแตกต่างอีกอย่างของน้ำยาสายธาตุก็คือ เอส เอ อี ดี ของน้ำยาสายนี้จะออกมาเป็นทรงกรวยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องความแตกต่างของสายน้ำยาของ Charge Blade สำหรับใครที่ชอบสายไหนก็สามารถบิวกันได้ตามสะดวกเลยนะครับ แต่ใน patch ปัจจุบันคาดว่าสาย Impact น่าจะมาแรง เพราะด้วยอาวุธนากาที่มี Critical ที่สูงมากนั่นเองครับ ทีนี้จะเป็นการแชร์บิวรวมไปถึง skill ที่จำเป็นของ Charge Blade ในภาคนี้นะครับ โดยผมจัดชุดไว้ตามนี้เลย โดยสกิลที่มีผลมากๆในภาคนี้อย่างสกิล Rapid Morph นั้น บอกได้เลยว่าจำเป็นมากๆ โดยความเร็วในการเปลี่ยนโหมดที่เร็วขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้ Charge Blade นั้นเล่นได้พริ้วไหวและต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ ส่วนสกิล Magazine ในภาคนี้ก็ไม่ได้เพิ่มขวดให้กับ Charge Blade อีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการทำให้สามารถเก็บกระสุนได้ง่ายขึ้น ยิ่งก็ทำให้เหมาะกับสายสาดน้ำยาเป็นอย่างมากเลยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่น Charge Blade ในภาค Rise บอกเลยว่าเป็นอาวุธที่มีรายละเอียดเยอะมากๆนะครับหวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์และความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub และเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันในคลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ